ครับสวัสดีนะครับพี่ สวัสดีครับ เสร็จแล้วครับดูครับเรมโบ้เล่มนี้นะครับ ตามที่พี่ขอมานะครับ ดูครับ ดูด้ามก่อนนะครับ ปล่อยรูไว้สามรูตรงท้ายนะครับ ดูความยาวของ แคมของเรมโบ้เล่มนี้นะครับสิบสองนิ้วนะครับผมดูนะครับ ตรงหัวนี่ สองจุดแปด ครับ ดูสันครับ สันเจ็ดมิลนะครับ ตรงโคนนี่สองนิ้วครับผมด้าม ห้าจุดห้า ครับ เป็นไม้พยุงนะครับผมตามที่พี่ขอมานะครับ เสร็จแล้วครับ ทดสอบความคมให้ดูนะครับ ดูครับ ครับสวัสดีนะครับพี่จัดส่งให้พรุ่งนี้เช้าครับผมสวัสดีครับ